แบกแรงค์สี่สี่คนดัง
อุ้ย สวยเพื่อนสวยเพื่อน เฮ้ย ไม่เพื่อนโอ้โหเพื่อนโอ้ย อืม อุ้ย เฮ้ยโหดจังอ่ะ ขอบคุณครับไม่ใช่ เฮ้ย สอง อุ้ยสามเลยเหรอ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งโหดจังวะโอเค
คิวคูลดาวน์อยู่
เอาเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน
คูลดาวน์อยู่
ใช่หรอ โดดยิงเหรอโดดยิงกับมึงอะฮะ